วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนโยบายใหม่ของรัฐบาลนะครับ ที่ตั้งใจจะเข้ามาปฏิรูปการศึกษา แล้วก็แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทยเราครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามนี้เลย การศึกษาของไทยเท่าเทียมกันจริงหรือคำถามนี้ละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คือก่อนจะไปดูว่านโยบายใหม่คืออะไร เราต้องเข้าใจต้นตอของปัญหากันก่อนใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้าช่องว่างทางการศึกษาเนี่ยมันเป็นยังไง โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าบ้านเราเนี่ยความเจริญมันกระจุกตัวอยู่แค่ในเมืองใหญ่จริง ๆ ทั้งเรื่องคุณภาพชีวิตแล้วก็เรื่องโอกาสทางการศึกษาด้วย ผลก็คือโรงเรียนที่อยู่ไกลๆ ตามชายขอบ ก็ขาดแคลนทรัพยากรไปโดยปริยาย แล้วพอเป็นแบบนี้ การประเมินคุณภาพก็มักจะถูกมองข้ามไปอีก ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้เรายังไปไม่ถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ สี่ ของสหประชาชาติ ที่ว่าด้วยการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับทุกคน ทีนี้พอเห็นปัญหาแบบนี้แล้วรัฐบาลก็เลยต้องขยับครับ เริ่มภารกิจใหม่ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าประเมินเพื่อพัฒนา แล้วใครล่ะที่เป็นคนรับผิดชอบหลักในเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คนที่มารับบทบาทสำคัญในงานนี้ก็คือ สมส นั่นเองครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกของโรงเรียนทั่วประเทศอยู่แล้วนั่นเอง และล่าสุดเลยนะครับ เรื่องนี้ถูกจุดพลุขึ้นมาโดยตรงจากกระทรวงศึกษาธิการเลยนำโดยท่านรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ที่มอบนโยบายนี้ให้กับสมสโดยตรง โอ้โห นี่คือสัญญาณที่ชัดมากๆ ว่ารัฐบาลเอาจริงกับเรื่องนี้ค่ะ แล้วนโยบายที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มาแค่คำสั่งเปล่าๆนะครับ แต่มาพร้อมกับกรอบการทำงานที่ชัดเจนมากๆ เขาเรียกว่าหลักการ สี่ หัวใจ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนเดินตามได้จริง จุดนี้ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนปรัชญากันเลยทีเดียว คือจากเดิมเนี่ยการประเมินมันเหมือนการไปตัดสิน ไปชี้เป็นชี้ตายว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งมันสร้างความกดดันให้โรงเรียนมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เปลี่ยนใหม่เป็นการประเมินเพื่อสะท้อนภาพจริง ว่าโรงเรียนเป็นยังไง แล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อช่วยกันพัฒนา นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ทีนี้เรามาเจาะลึก สี่ หัวใจกันหน่อยดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง เริ่มจากถูกต้อง ก็คือทำอะไรต้องสอดคล้องกับนโยบายภาพรวมของประเทศ ต่อมารวดเร็ว คือต้องไว ต้องทันโลกที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ ไม่ใช่ประเมินกันที รอผลกันข้ามปี แบบนั้นไม่ work หัวใจดวงที่ สาม ประโยชน์ อันนี้สำคัญสุดๆ คือทำแล้วต้องเกิดประโยชน์จริง ๆ กับนักเรียน กับโรงเรียน ไม่ใช่ทำไปตามหน้าที่ และสุดท้าย ประหยัด ก็คือการใช้งบประมาณให้คุ้มค่าที่สุด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ โอเค พอเข้าใจหลักการภาพใหญ่แล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันบ้าง ว่าแผนปฏิบัติการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เขาจะทำอะไรกัน มีวิธีการที่เป็นรูปธรรมยังไงบ้าง คำถามก็คือ แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะมีโรงเรียนกี่แห่งกันนะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการประเมินแบบใหม่นี้ ตัวเลขออกมาแล้วครับ สี่พันสองร้อยยี่สิบ แห่ง เยอะมากนะครับ โดยจะเน้นไปที่กลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล แล้วก็โรงเรียนขยายโอกาส ซึ่งโรงเรียนขยายโอกาสก็คือโรงเรียนที่เขาเปิดสอนในระดับที่สูงกว่าประถม เพื่อให้เด็กๆ ในพื้นที่นั่นแหละครับ ได้เรียนต่อไกลบ้าน ไม่ต้องเดินทางไกล ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากๆเลยครับ กับตัวเลข สี่พัน กว่าแห่งเนี่ย แล้ววิธีการทำงานของเขาก็น่าสนใจมากครับ คือทันสมัยแล้วก็ยืดหยุ่นสุดๆ เขาจะใช้รูปแบบที่เรียกว่าไฮบริด คือมีทั้งการดูข้อมูลผ่านระบบออนไลน์หรือ virtual แล้วก็มีการลงพื้นที่จริงด้วย เพื่ออะไร ก็เพื่อลดภาระของโรงเรียนไงครับทำให้การประเมินแต่ละที่เนี่ยใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสาม วันเอง เร็วมาก แล้วก็แน่นอนมีการนำเทคโนโลยี ระบบ ไอ ที มาช่วยตั้งแต่ต้นจนจบเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนที่เป็นผู้ประเมินเองก็ต้องเก่งเรื่องดิจิทัลด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเริ่มเดินเครื่องกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ แต่ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อเอาคะแนนประเมินอย่างเดียวนะครับ มันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ต้องย้ำอีกครั้งว่า การประเมินเนี่ยมันไม่ใช่เส้นชัย มันเป็นแค่จุดสตาร์ท เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งเท่านั้น ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง นั่นก็คือการพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นจริง ๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เป้าหมายสูงสุดของเขาเนี่ยมันเหมือนการปีนบันไดเลย ขั้นแรกเลยนะ คือช่วยให้โรงเรียนรู้จักตัวเอง เห็นภาพชัดๆ ว่าตัวเองมีจุดแข็งตรงไหน มีจุดอ่อนอะไรต้องแก้ พอรู้จักตัวเองแล้วขั้นที่ สอง ก็คือการให้เครื่องมือ ให้คำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่ข้อเสนอสวยๆแต่ทำไม่ได้ และที่สำคัญมาก ขั้นที่ สาม คือการติดตามผล คือไปดูว่าที่แนะนำไปได้เอาไปทำจริงไหม เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ซึ่งเมื่อผ่าน สาม ขั้นนี้ได้ มันก็จะนำไปสู่บันไดขั้นสุดท้ายครับ นั่นคือการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของไทยทั้งประเทศ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลับไปสู่คำพูดที่ว่า การศึกษาคือตัวชี้วัดความเจริญของประเทศ ใช่ไหมครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า เรื่องนี้เดิมพันมันสูงมากจริง ๆ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของแนวทางใหม่ ที่ฟังดูแล้วเต็มไปด้วยความหวังเลยนะคะ แต่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อก็คือ ด้วยหลักการและวิธีการทั้งหมดนี้ โมเดลใหม่ที่ว่าเนี่ยจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน แล้วก็เป็นคำตอบที่แท้จริงสำหรับอนาคตการศึกษาไทยได้จริง ๆ หรือไม่ ก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไปครับ